Check check microphone yo SPJ N91
Yo yo yo
SPJ 91 Microphone check อ่า Yo ความตายจากมีอินทรีย์จากขาดทุกคนไม่เข้าใจความจริงในบทบาทผมจะอธิบายความจริงให้คุณได้ทราบว่าความจริงแล้วใจมนุษย์ช่างประหลาดมีคนสรรเสริญก็จะมีคนนินทาคือเดินตามหลักมัชฌิมปฏิปทาถ้าว่าอยากรู้ให้ใช้ใจนำพาคือเดินส่อหาธรรมะอนัตตาเราจะอยู่ได้เพราะหลีและโอตปะระดับคุ้มครองโลกรักษามนุษย์สัตว์แต่ไม่เข้าใจให้เปิดอ่านธรรมะทุกคนจะเชื่อได้ถ้ารักษาสัจจะคนทุกคนจิตใจและชีวิตก็มีความฝันจะก้าวเดินไปพิชิตบางสิ่งไม่ได้ง่ายมันไม่เป็นอย่างที่คิดเพียงใช้สมองไต่ตองดูอีกสักนิดโยสัจธรรมมีรักโลภโกรธหลงถ้าคุณยังไม่เข้าใจจะทำยังไงให้หายชะงอนเปิดอ่านธรรมะหนังสือนวะโกว่าจะทำให้คุณนั้นเข้าใจชั่วเลวดีสาม มนุษย์เราไม่เข้าใจในเรื่องธรรมก็ทำแต่เรื่องชั่วๆชีวิตเมามัวแต่เรื่องกามแค่เพียงจะบอกกล่าวและไม่จำเป็นต้องเชื่อตามแม้ว่าจะไม่คมแต่ก็แฝงด้วยปมและเงื่อนงำ
ทุกอย่างมันไม่ได้ยากเกินความพยายามถ้าคุณยังไม่เข้าใจก็ขอให้คุณนั้นฟังรามเส้นทางมีไว้ให้เดินแต่ก็ไม่จำเป็นต้องเดินตามถ้าหากว่าทำได้ชีวิตของคุณคงสวยงามเกินความพยายามที่จะเอาใจเข้าไปสนองถ้าหากว่าทำได้แต่ก็ไม่จำเป็นต้องไปฉลองสมองและสองเท้าก็มีไว้ให้เรานั้นก้าวไปได้ใช้ภาษาที่แยบยลก็ไปทำให้คนนั้นเข้าพ้นเราในสังคมบางครั้งก็หลงทางแค่อยากให้คุณนั้นเชื่อใจแล้วก็ไม่จำเป็นต้องหลงตามก็เพราะแนวคิดที่ต่างกันมันจะทำให้เกิดสงครามไม่อยากให้มีความชั่วปกครองไปทั่วทุกคนทางก็เพราะว่าความดีเลวมันปะปนกันซะจะแยกไม่ออกแต่ก็อย่างที่บอกแต่ก็อย่างที่กล่าวอยากจะบอกว่าเปล่าแต่ก็ไม่ได้หลอกออกลองมองให้ล้วงลึกลงในจิตใจบางครั้งก็รีบร้อนเกินซะเหมือนกับว่านั้นผิดไป
สัจธรรมมีรักโลภโกรธหลงถ้าคุณยังไม่เข้าใจจะทำยังไงให้หายชะงอนเปิดอ่านธรรมะหนังสือนวะโกว่าจะทำให้คุณนั้นเข้าใจชั่วเลวดีสาม มนุษย์เราไม่เข้าใจในเรื่องธรรมก็ทำแต่เรื่องชั่วๆชีวิตเมามัวแต่เรื่องกามแค่เพียงจะบอกกล่าวและไม่จำเป็นต้องเชื่อตามแม้ว่าจะไม่คมแต่ก็แฝงด้วยปมและเงื่อนงำ
สัตว์สังคมที่ยังทนทุกข์กันมานานก็จับประเด็นไม่ค่อยจะเป็นเลยต้องบำเพ็ญปัญญาญาณมีความมุ่งมั่นอุตสาหะพยายามอีกสักพักมันก็คงหมดเรื่องก็เพราะปลดเปลื้องบรรณาการ แล้วโลภโกรธหลงมันก็คงต้องปลงไปเป็นสัจธรรมและคนทั้งโลกจะโกรธผมขอให้ทุกคนได้จดได้จำ วันนี้ก็เกิดจะท้อก็แค่รอยยิ้มที่มีให้กันไม่ขออะไรไปมากมายก็แค่วันนี้ให้ทุกฉันได้ทำ